ไดหญ้าเฮ็ดสวนผักนะคะ คุณยายแข็งแรงมากเลย ยายปลูกผัก ต้นถั่ว ต้นหอม เครือเถาวัลย์อันนี้ มันขึ้นง่ายง่าย มันแผ่ออก ถอนออก คลองน้ำบ้านสวน ดอกมันหล่นมันก็งอก ตะไคร้กินบ่ทัน แก่ตายเบิดแล้ว เถาวัลย์ เครือไม้อิหยังบุนี่ สวนผักหน้าหนาวนะคะ ปลูกผักกินเอง ยายเบิ่งหอม เบิ่งผักเจ้าของ สลัด กับต้นหอม ต้นถั่ว ต้นบวบ บวบกำลังเป็นหมากน้อย บวบ นี่ต้นหอม ผักบุ้งจีน ต้นหอม บักอึ บักอึคุณยายกำลังเป็นลูก สิติดบ่บุ ต้นหอมคุณยายงามงาม อันนี้แมงลัก แมงลัก ต้นหอม หอมแขกนะคะ ต้นใหญ่ใหญ่